เมาฉ่ำยำบันเทิง
หย่ากันเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับพิธีกรสาวนิน่าสุธิตากับอดีตสามีแบงค์พัชระ โดยเรื่องนี้นะคะ ฝ่ายชายเป็นคนออกมาเผยเองเลยค่ะ มีข่าวลือออกมาตั้งแต่ปลายปี 2566 ค่ะว่ามีคู่รักนักร้องพิธีกรเลิกกัน โดยมีการใบ้ว่าฝ่ายหญิงเป็นพิธีกรนักแสดงยุค 90 ส่วนสามีเป็นพิธีกรนักธุรกิจส่อง IG ฝ่ายหญิงก็ไม่มีภาพคู่สามีเหลือให้เห็นแล้ว ส่วนฝ่ายชายก็ไร้รูปคู่มานานแล้ว เหลือติด IG แค่ภาพครอบครัว โดยทั้งคู่ยัง follow กันอยู่ แต่ไม่แท็กหากัน งานนี้ค่ะหวยเลยมาออกที่คู่ของนิน่าสุธิตาปัญญายงกับสามีแบงค์พัชระปัญญายง เขาไปดู IG ของทั้งสองคนเนี่ยก็ตรงตามคำใบ้เป๊ะๆเลยค่ะ แต่เมื่อสอบถามไปทางฝ่ายหญิง เจ้าตัวก็ปัดไม่ขอให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าว ทางฝ่ายชายเองเนี่ยก็เงียบไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นจนเรื่องเงียบไป แต่ก็มีประเด็นกลับมาให้พูดถึงอีกครั้งค่ะสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ของนิน่าและแบงค์ว่าอยู่ในสถานะใด เมื่อมีภาพนิน่านะคะโผล่เข้ากอดเป้ยปานวาดที่มีข่าวลือเลิกกับสามีเช่นเดียวกัน แถมสาวเป้ยเนี่ยยังพูดติดตลกอีกด้วยว่าคนหัวอกเดียวกันอ้าวแบบนี้ก็เรียกว่าชัดเจนค่ะ กระทั่งช่วงปีใหม่ค่ะนิน่าได้โพสต์รีวิวชีวิตช่วงปี 67 พูดถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ช่วงหนึ่งเนี่ยได้เขียนเอาไว้ว่า และสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยในชีวิต และการกระทำของคนรอบข้าง ที่เราต้องปล่อยเขาไป และเราค่อยคิดว่าเราจะทำยังไงกับสิ่งที่เขาทำกับเรา เป็นปีที่รู้แล้วจริงๆว่าโลกนี้มันก็เป็นแบบนี้ การเปลี่ยนแปลงคือนิรันดร์หากเรารักตัวเองอยู่กับตัวเองได้มากพอ เราจะผ่านทุกสิ่งไปได้กอดตัวเองเยอะๆในวันที่โลกไม่เป็นใจ แม้จะไม่มีใครเราก็ยังมีตัวเราเองนะทำดีที่สุดในทุกๆวัน คือสิ่งที่เราตั้งเป้าในปี 2025 จะยิ้มให้เยอะๆ มีความสุขกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ รักคนที่ควรรัก แคร์คนที่ควรจะแคร์ และก็รักตัวเองให้เยอะๆ เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าชีวิตจะพาเราไปตรงไหน และมันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ล่าสุดค่ะ แบงค์พัชระนะคะ ออกมาโพสต์แจ้งชัดแล้วถึงสถานะของนิน่าสุธิตา โดยเจ้าตัวค่ะได้โพสต์ภาพเสื้อที่มีข้อความ no drama พร้อมแคปชั่นว่าปี 2566 เราตัดสินใจร่วมกันที่จะหย่าตามกฎหมาย แล้วต่างคนต่างทำหน้าที่ผู้ปกครองของบุตรทั้งสอง ขอให้ข้อมูลแค่นี้ครับ ไม่ดราม่านะคะ เพราะว่าแบงค์พัชระเนี่ยได้โพสต์ชัดเจนแล้วว่าการหย่าครั้งนี้เกิดขึ้นจากการตัดสินใจร่วมกัน ส่วนเรื่องสาเหตุเจ้าตัวขอเก็บไว้เป็นเรื่องของทั้งสองคนค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ